สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ วันนี้พามาดูกิจเจริญการช่างครับโอ้คล่องจัดพี่น้อง บอกเลยว่าคล่องจัดครับ โอ้โหค่าตัวไม่ถึงสองล้านครับ เลททั้งคัน เอาดีครับ โอ้ กิจเจริญการช่างสองพันยี่สิบสองครับ สวยงาม สวยจริงๆครับ ไม่ถึงสองล้านครับแม่น่าลุ้น แต่สเปคเครื่องอะไรไม่รู้เลย <laughs> ผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องรถใหญ่นะครับ โอ้ เบอร์โทรครับศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ ห้า สนใจก็โทรสอบถามดูครับ อ๋อ โอ้โห เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> ดูข้าวเขาไม่รู้เป็นข้าวอะไรนะ ก็ขอสี่หนึ่งหรือเปล่า โอ้ <laughs> นาแปลงใหญ่ๆครับโอ้โห เล่นเอาซะผมเหนื่อยเลยนะ สวยๆเลยครับ เลททั้งลำค่าตัวไม่ถึงสองล้านครับ เป็นอีกหนึ่งค่ายที่ น่าสนใจสำหรับ อ่าเซียนรถใหญ่ทั้งหลายนะ ดูสวดทรงครับทรงดีนะ สวยๆเลยอ่ะ เขาจะมีคันใหม่กว่านี้อีกคันหนึ่งที่กำลังต่ออยู่ที่บ้านหรือเปล่าที่อู่หรือเปล่า อ๋อ มาแล้วครับ โอ้โห ไปก่อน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 เลย โอ้ย ไปนิ่งนะขอไปครับ ไปครับ คนกับรถใครจะสดกว่ากันพี่น้องเอา เอาเอา โอ้ โอ้ยอมแพ้ดีกว่า <laughs> เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เหมือนมีตัวอะไรอยู่ในนี้ครับ อะไรไม่รู้อยู่ในนี้ ไปครับ โอ้ไวจัดพี่น้อง เอาดิ เอา เอาเอาเอา เพื่อจะเข้าตาเซียนครับ กิจเจริญการช่าง โอ้ ตายแล้วแบบนี้ โอ้ เอา เอาสู้ไป ใครไหววิ่งลงไป
โอ้ยไม่ต้องหรอกพี่แดก
โอ้ ต้องยอมครับ <laughs> โอ้เกือบเต็มอุ้มแล้ว
อย่าเมา
โอ้ ใจจะขาดพี่น้อง
สวยดีด้วยเนาะ
สวยดิ
สวยมากเลย ตับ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 เลยว่ะ
โอ้ย <laughs> เอาไป ไปสู้ไป โอ้โหที่ตมเต็มผมเลย <laughs> พร้อมเทครับจะถ่ายข้าวใส่ หกล้อครับ อ๋อถ่ายแล้ว สวัสดีครับ <laughs> แม่เจอกันอีกแล้วไม่ได้เจอกันตั้งนานครับ เจ้านี้ เมื่อก่อนไปกับอีกคันหนึ่งครับคันนั้นน่าจะขายไปแล้วแหละ ก็เขาก็ลงไป นาปีทางบ้านเราเหมือนกันครับ โอ้โห ไวจัดพี่น้อง ไวจัด เลททั้งลำอ่ะ โอ้ข้าวไหลดีมากเลยอะ
เสร็จแล้วบอก
ฮะ
เสร็จแล้วบอก
เสร็จแล้ว
สวยมากเลย
โอ้ข้าวออกเต็มท่อเลย ฮะ เดินมาจะไม่ถึงเนี่ยร้อนจัดโอ้โห สวยจริงครับ กิจเจริญเผื่อเข้าตาเซียนครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ รถเกี่ยวใหญ่นะครับ ก็เป็นอีกค่ายที่น่าจับตามองครับ กิจเจริญการช่าง สองพันยี่สิบสอง นี่ครับเบอร์โทร ท้ายเขาจะประมาณนี้ครับ ใกล้เต็มรถแล้วมั้ง หมดแล้วครับ ถ่ายข้าวแป๊บเดียวครับ เรียบร้อยครับนี่ เอาจะขึ้นได้ไหม
นะ
เขาไปเกี่ยวตรงไหนต่อพี่
เนี่ยเนี่ย
เดินไปเหรอ
ขึ้นเทรลเลอร์ไป
อ๋อ
เนี่ยที่ตรงตรงนี้นะ
อ๋อเอารถข้าวออกก่อนครับ อ๋อ โอ้ โอ้ แรงเกิน โอ้ <laughs>
แรงเกินว่า
โอ้โห อ่ะ สุดจัดครับ รอติดตามคลิปหน้าครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ